497บ่ มัน
มาพลาดอยู่
อีหลาตา
จ้า
อันแท้บ่เลขงวดนี่แหม
แท้จ้า
บ่
จ้า
สิถามปู่อีกว่านี่
ถามอีกจ้า
ไปซะนะ
เดี๋ยว จ้า
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปถามปู่ใหม่ก่อนเอาคือว่าท่านเพิ่นบัดนี่ ไปแล้วอีหลาไปแล้ว ใส่ละใส่ละพี่น้อง ไปบ่ท่าน ใส่ละ ไปกะย่างบ่ท่าน โอ้ เอาบาดนี่ อีหลาสิถามปู่อีกรอบโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า
ป้า ดแนะนำกับสิบ่ท่านพี่น้อง ถามเบิ่งดูปู่แท้บ่ว่าเส เพิ่นจะมีเส้นน้ำปู
ปู่จ้ะอันเลขในกระดาษนี่มันแท้บ่ อันย้ำไว้ให้อีหลาเนี่ย สิย้ำให้ตอนไหน สิถืออีหลีบ่ ปู่บอกว่าถืออีหลีจ้ะ
โอ้ถืออีหลีปู่เน้นตัวใด
ตัวไหนอะลูก
ปู่เน้นตัวไหนจ้ะ497บ่ มันสิถืออีหลีบ่ย้ำไว้ให้อีหลาแน่ ถือ อีหลาพอไปถามยาก็ได้จ้ะ
อืม
ไปถามย่า
ยาในนี้อันในนี้อันไหนสิออกอีหลีบ่497บ่
โอ้ย่าก็ให้คือกัน
จ้ะ ถืออีหลีบ่ อีหลีบ่
ขอเลขล่างย่าในลูก
ขอเลขล่างแน่64บ่
64
จ้ะ สิถืออีหลีบ่ ถืออีหลีจ้ะ
โอ้ อีหลาอันถามปู่คักแล้ว
จ้ะ
ว่าถืออีหลี
จ้ะ
อีหลาตามมักตัวใดค่ะบัดนี้
มาก497ค่ะจ้ะ
497อีหลาที่มีโตกันให้ FC บ่เลขล่างหั่นน่ะ
มีจ้ะ
ตัวใดนอลูก
มี64จ้ะ
64
จ้ะ
94นี่เน้นได้บ่ลูก
จ้ะ
โอ้อีหลาบ่เปลี่ยน
จ้ะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ลูก
ประมาณ 10 ล้านจ้ะ
โอ้
โอ้
10 ล้าน
10 ล้านเปอร์เซ็นต์
10 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยวันนี้
ปาดอีหลาคือมั่นใจจักล้านก็
10 ล้านจ้ะ
ปาดมั่นใจคักมั่นใจแน่ตัวใดลูกตัวใดห้องแห้ง
ตัว497จ้ะ10 ล้าน
497 10 ล้านเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
บ่มีเปลี่ยนบ่ลูก
บ่จ้ะ
คือเก่า โอ้คักคักอีหลีพี่น้อง
บ่จ้ะ
แดดใส่อีหลาได้บัดไหนเอ้า
บ่ใส่แต่อีหลาแล้ว
ใส่
กล้องพี่น้องเห็นมั้ย
ใส่เฮาปลอมมา
บ่ไปนั่งห่มบ่
กล้อง ไปห้องดีก็มันแดดมันเหลี่ยม
ไปนั่งโฮมดีกว่านะลูกเนาะ
มันเหลี่ยม
มันแดดเด้บัดนี้
มันเหลี่ยมตามันเบิ่งบ่ได้
ดีน้องลิต้าเนาะ สวัสดีน้องลิต้ากับเจนด เมื่อวันนี้อีหลาขอปูดังเลยบ่ลูก
จ้ะ
ดังตัวใดก็ลูก
ดัง497จ้ะ
497บ่มีเปลี่ยน
จ้ะ
อีหลาฝันบ่ฮะนี่
บ่จ้ะ
ได้แล้วเลยติลูก
จ้ะ
โอ้ โค้งสุดท้ายน้องลิต้าอันนี้เป็นหลานบ่ค่ะเจโนด
จ้า
หลานเจโนดเนาะเพิ่นอันจังไดเพิ่นได้มาถามปู่
ก็จั่งใดล่ะเพิ่นสิมักตัว
สุเที่ยก็บ่ถามปู่เลยเนาะ
บ่ถามบ่หยัง
อีหลาเรียนอยู่ป.
คิดจั่งใดมีมื้อหนึ่งทำความสะอาดจากความสะอาดเพิ่น
ใดน่ะ
ป .3จ้ะ
ว่า
ป.3โอ้อีหลาอยากทำความสะอาดให้ปู่บ่ลูก
แม่น
เป็นจังไดเป็นซูนคิงปู่บ่
มันเป็นจั่งใด
จ้ะ อัน ก็บ่มีหยังจ้ะ ก็แบบว่าอีหล่าไปเก็บของรู้สึกว่า ปู่น่ะแบบว่ายิ้มยิ้มยิ้มขึ้น
ยิ้มใส่
ยิ้มใส่อีหลา
อ๋อ
ปู่ยิ้มใส่
ปู่ยิ้มใส่ตอนใดลูก
ตอน ที่อีหล่า เก็บของให้เพิ่นจ้ะ
ไป
โอ้อีหลาเห็นปู่ยิ้มใส่ ก็เลย ลองขอเลขปู่เบิ่งกันนะว่าซั่นบ่ลูก
จ้ะ
โอ้คันแม่นถืออีหลาอยากได้หยังนี่
อัน เอาเงินไปโรงเรียนก็พอจ้ะ
โอ
โอ้อยากได้เงินไปโรงเรียน
้ อยู่ชั้นใดก็
ป.3จ้ะ
ป.3
มันเป็น
แต่อีหลาก็ไปถามปู่ให้ปู่เพิ่นซอยเนาะบางนึงเนาะอีหลาไป
จ้ะ จ้ะ
ถามปู่กับย่าแล้ว
จ้ะ
ปู่เพิ่นบอกว่าจังไดก็ลูก
ปู่บอกว่า497สิออกอีหลี
ปู่ว่าจั่งใดก็
อืม
แล้วก็ปู่ว่า10 ล้าน
10 ล้าน
ถูกจ้ะ
ถูก
จ้ะ
ห่วย10 ล้านถูก
10 ล้านถือไปออก10ซะเด้อ
จังหวะคืออยู่เด้ คือว่า10 ล้านถือ
<laughs>
เพิ่มจักตัวเนี่ยเป็นหยัง
เอากาย FC ให้ FC มันฟังเอา
เอาฟังเอาเนาะ
ค่ะ
10 ล้านถือกว่าซั่น
ปูเพิ่นว่า
บ่เคยหูยินมีแต่100%ล้านเปอร์เซ็นต์10 ล้านถือกเพิ่นว่า
เอา FC ฟังเอาเนาะ
10 ล้านเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
เพราะว่าน้องลิตาก็ได้ยินปูเว้ามาจังซี่
เออ
บัดนี้ย่าได้ลูกอีหลาได้ไปถามย่าบ่
ถามจ้ะ
ย่าเพิ่นว่าจังไดลูก
ย่าเพิ่นก็บอกว่า497สิออกอีหลีกับ64
ย่าเพิ่นบอก
จ้ะ
497กับ64ออกอีหลีว่าซั่น
เพิ่น ปู่กับย่าเห็นหลานน้อยไปทำความสะอาดให้เพิ่นก็
แม่นแต่เก่าอีหลาจะมีเส้นเด้อีหลาเคยเห็นผีแล้วเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
ไปเห็นตอนใดลูก
ตอนกลางคืนบางตอนกลางวันบ่ค่อยจะเห็นจ้ะ
ไปอีหยังจังเห็น
ไปกับอีแม่จ้ะ
<laughs> อีแม่พาเลาะติลูก
จ้ะ แต่ยามเห็นผีน่ะมันสิบ่ขนลุกจ้ะ มันสิแบบว่าตัวเราสิอยู่นิ่งนิ่งจั่งซี้เลย
แข็งตัวแข็ง
อืม
จ้ะ
โอ้ไปกะแข็งแต่ว่า บาดนี้อีหลาผีมันเฮ็ดจังไดอยู่จังคอยฮู้ว่าผี
อั่น อีหล้ากำลังนั่งอยู่ซื่อซื่อรู้สึกว่า เอ้า กลิ่นอิหยังเหม็นเหม็น หันไปเห็นปึ๊บเลยจ้ะ
โอ
กินสิมาก่อนบ่ลูก
้
จ้ะ
อืมสิ
มื้อนั้นคือว่าอีแม่เห็นอันผีเปรตอยู่ในบ้านบ่
จ้ะ
นั่งอยู่ไส
บ่ได้นั่งจ้ะ เขา อั่น อ้อมเรือนอีหล้าจ้ะ
ผีอ้อมเฮียนอีหลาไว้
จ้ะ อ้อมประมาณ10รอบจ้ะ
โอ้อีหลาเห็นบ่
จ้ะ
ก็
สูงบ่
สูงประมาณต้นไม้จ้ะ
โอ้สิเปรตเลยเนาะเจนุชเนาะบ้านเพิ่นติดเมมบ่เจนุช
ตรงกลางก็เม่น
ตรงข้ามก็เมมเนาะติดวัดว่าซั่นเถาะ
อ่ะน้องลิตานี่แสดงว่าเป็นเด็กน้อยมีเส้นนำ
แม่นเห็นดูบ่อีหลา
จ้ะ
เห็นดูน้องที่ตาสิเห็นผีดู
แต่ว่าแนวทางของน้องลิตาก็คือตอนที่มาตองวดกับปูเพิ่นก็บอกตัวนี้เนาะลูกเนาะ ย่าเพิ่นก็บอก6446แม่นบ่ลูก
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้น้องลิตามาถามปูย้ำโค้งสุดท้ายเพราะว่าแม่แม่ FC เพิ่นก็ได้เบิ่งได้เห็นคลิปของน้องลิตาเพิ่นก็อยากมีความมั่นใจว่าน้องลิตาฝันบ่โค้งสุดท้ายมีฝันมีหยังเพิ่มเติมปูมาบอกมาเว้าอีหยังอีกบ่
จ้ะ
น้องลิตาก็เลยไปถามปูญาย้ำให้แล้วเนาะลูกเนาะ อ่ะเอาตัวเลขให้ แม่แม่ FC เพิ่นเบิ่งในลูก
ปูว่าจักล้านเปอร์เซ็นต์ก็ลูกตัวนี้
10 ล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ
เติมหน่อยเธอ 10 เนี่ยเนาะ
10 ล้านเปอร์เซ็นต์
เนาะ 10 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่าใจตี 10 ล้านเปอร์เซ็นต์
ไปคนละทางลูก เออหมุนหมุนหมุน
ปู่ว่า10 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
อย่าลืม10นะครับ
ปูว่า 10 ล้านถือก
อืม
ลุงให้เราจักตัวเนี่ยเป็นหยัง
10 ล้านถือแท้ว่าซั่น
อืมลงสักตัวก็ดีนะครับ
มีปากกาบ่เอา
10 ล้านถูกวางสิ
ปากกาลงให้เพิ่นแน่เทียนเตี้ย
10 ล้านถูก
นิ่งก่อนเด้อลูก
อย่าฟ้าวลูก
นิ่งก่อนเด้อ
เรียน ลงให้เพิ่น 10แน่
ให้เพิ่นลง10 ล้านก่อน
โอ้ลง10
ตัวกัน
อืม
เนี่ยบ่ใส่กระดาษให้เราเนี่ย
ก่อน
เอากระดาษให้เทียนเตี้ยในลูก
ไม่มีปากกาครับ
เอา มีปากกาบ่
ปากกาก่อน
ไปพกปาก
อืม
ปวดน้ำโศกใต้
กามาเขียนให้เราแน่
น้ำโศกใส่
10 ล้านเปอร์เซ็นต์
10
10 ล้านถูกไหมอาร์ตเอาว่า
นะ
10 ล้านแห้ง
10 ล้านถูก
10 ล้านถูกว่าสิ
เออ 10 ล้านถูก เพราะว่ามันเป็นปริศนาอยู่
เป็นปริศนาเนาะ10
อืม
ล้านถือเคยยินแต่อัน100%ล้านเปอร์เซ็นต์น้องตา 10 ล้านถือ
10% เออ
10 ล้าน
ปูว่าเด้เพิ่นเว้าตามปูเด้
เออ
10 ล้านถูก
ก็บ่แน่ได้10เพิ่นว่า <laughs> เอาเนาะมันบ่แน่เด้
จักล้านถือก็ยี่ละ
10 ล้านจ้ะ
10 ล้านถือว่าซะ
จ้ะ
ปูบอกแม่นบ่ลูก
จ้ะ
ว่าเคยหงยินพี่น้อง10 ล้านถือเพิ่นว่า
เดี๋ยวนิ่งๆนะลูกนิ่งๆก่อน
เอา10 ล้านถูกนะคะ
โค้งสุดท้ายกับตัวเก่าเนาะมีแต่ 10 ล้านถือซื่อๆพี่น้อง
โค้งสุดท้าย
พอหรือยัง